สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ 10-14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม 38 ครั้ง 43 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน 4 รายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน 111,287 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จจำนวน 3 รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 60,303 บาท เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์ปรกแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมคณะตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดราชบุรีประจำปีพุทธศักราช 2567 เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมปีแรกเพื่อตรวจประเมินเอกสารหลักฐานตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดณธนาคารเพื่ออาการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจอมบึงตั้งอยู่เลขที่ 57 หมู่ที่ 1 ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยคณะทำงานตรวจประเมินได้ให้ความเห็นข้อแนะนำและแนวทางเพิ่มเติมเพื่อให้สถานประกอบกิจการไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายสันทิติตาลเพชรนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสิริวัลโคฮุกเจ้าพนักงานแรงงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 และที่ทำการปกครองอำเภอบ้านโป่งเข้าร่วมตรวจปัสสาวะลูกจ้างตามกิจกรรมดำเนินการค้นหาผู้เสพติดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการณการประปาส่วนภูมิภาคเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 128 หมู่ที่ 3 ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีประกอบกิจการผลิตน้ำประปามีลูกจ้างทั้งหมดจำนวน 151 คนสัญชาติไทยเพศชายจำนวน 81 คนเพศหญิงจำนวน 70 คน โดยตรวจสารเสพติดลูกจ้างทั้งหมดผลการตรวจไม่พบสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนในลูกจ้าง เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายภาคภูมิเติมอารมณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวทิพวารีซ่อนยิ้มนักวิชาการแรงงานร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการตามข้อกำหนดสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2567 ให้กับผู้บริหารและครูที่เกี่ยวข้องในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนรอบโรงไฟฟ้าราชบุรี 27 โรงเรียนจำนวน 55 คนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานรวมทั้งเสริมสร้างทัศนคติจิตสำนึกและการสร้างวัฒนธรรมที่ดีด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียนต่อไปณห้องสัมมนาชั้น 2 อาคารบริหารบริษัทผลิตฟ้าราชบุรีจำกัดตำบลพิกุลทองอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีโดยมีนายจตุพรโสภารกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดเป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีแถลงคำมั่นพร้อมร่วมชูฝ่ามือขวาแสดงสัญลักษณ์ยุติการใช้แรงงานเด็กเนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก 12 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 เพื่อแสดงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาแรงงานเด็กสอดคล้องอนุสัญญา ILO ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องสัมมนาชั้น 2 อาคารบริหารบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดตำบลพิกุลทองอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี โดยมีนางวัชรีมากหวานรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายภาคภูมิเติมอารมณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสาวทิพวารีซ่อนยิ้มนักวิชาการแรงงานเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องความปลอดภัยในการทำงานให้กับผู้พิการหรือผู้ดูแลสิทธิแทนผู้พิการจำนวน 41 คนในพื้นที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งและพื้นที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้พิการณวัดหนองกบตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมโครงการพัฒนาแพลตฟอร์มเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลสถิติการออกกำลังกายและเล่นกีฬาของประชาชน Calorie Credit Challenge ระยะที่ 2 ทุกแคลมีคุณค่าชวนคนราชบุรีรวมทีมฟิตผ่านแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge สร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการสะสมเครดิตและแคลอรี่ในรูปแบบทีมพร้อมกันทั้งจังหวัดเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนชุมชนองค์กรภาคประชาสังคมหรือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนให้มีแรงจูงใจในการใส่ใจสุขภาพการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเป็นประจำและต่อเนื่องณอุทยานหินเขางูตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมี